มาฮะต่อ ข้างล่างสุดข้างล่างสุด
ก็กล่องขวามือเปิดได้ เอาตาตำรวจใส่
มันปืนของแต่ง Desert ปะ โอ
ใช่พี่
้
Long barrel Desert Eagle
แล้วก็ตาตำรวจคืนมา หมดแล้วปะตาตำรวจ
หมดแล้วพี่ทิ้งได้เลยทิ้งได้เลย แล้วก็กลับไปทางเดิมพี่ ไม่ลงไปพี่ลงไป
ผมเป็นตำรวจใหม่ครับ แค่มีอาวุธครบมือนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยครับ
ก็ไปดึงอันนี้พี่ไปดึงเคสออก
หนึ่งเคสอ่ะไอ้ตรง
ขวามือ ในดึง puzzle chest นั่นแหละ
อ๋อ นี่
แล้วก็ ไปทางเสาซ้ายมือพี่ นั่นแหละแล้วก็ลง แล้วก็กลับไปห้องเดิม กลับไปห้อง save
เอาแล้วล่ะทีนี้ ห้องเชฟไปทางไหน มีสไลด์มา
หลังพี่ไปห้อง save กลับไปห้อง
อ๋อห้องเซฟ
save
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ซ้ายพี่
เงา
แล้วก็ หยิบ แล้วก็เก็บของให้เหลือช่องว่าง6ช่อง
ได้เลย
วงปืนนะพี่เก็บไปก่อนเดี๋ยวค่อยหยิบออกมาอันนี้มาต้องเอามาแต่งกับไอ้นี่
อันนี้
แต่งกับ Desert เอา Desert ออกมาแต่ง
Desert Desert Desert
Lightning Hawk อยู่ข้างบนพี่
นี่ แว็บ
กดผสม
แม่งโคตรยาว
เก็บ เก็บไปก่อน
กุญแจทิ้งไป เก็บไว้
เก็บไปเลยพี่
เพราะมี
เก็บ
บ้องกับปืนไฟปืนไฟเราต้องใช้ใช่ไหม
ไม่ต้องก็ได้พี่ยังไงปืนเนี่ยพี่เอาชิ้นส่วนออกมาให้หมดเลย
ได้ได้ได้ชิ้นส่วนเนี้ยนะ
ใช่ออกมาให้หมด แล้วพี่ก็ ไปดึงไอ้ตรงที่มันอยู่เมื่อกี้ออกมาให้หมดเลย ออกเสร็จแล้วพี่ถือว่าเก็บเสร็จแล้ว
โอเคโอเค
แล้วก็ กดสำรวจไอ้ตัวเนี้ยให้หมดเลย ชิ้นส่วนอ่ะ มันจะบอกว่ามันคือตัวอะไร
มีปลั๊กคิง
ควีนอันนี้คิง
มันคือปลั๊กไฟ
นะฮะ
แล้วก็ควีน
ควีน ลุก
แล้วก็รูค แล้วที่มันติดอยู่บนผนังก็เอามาให้หมดเลยพี่มันข้างหลังพี่อ่ะ ข้างหลังข้างหลัง
ทางไหนนะ
นั่นแหละ ดึงออกมาให้หมดก่อนพี่
โอเคม้า
แล้วก็อันไหนยังไม่สำรวจพี่กดสำรวจไปก่อนเลย มันจะได้เวลา จะใส่จะได้ใส่ง่าย
อันนี้พร
คง
ตรงนี้ บิชอป ก็
ลุก ไอ้ไม่ลุกไหน
อันนี้คีอันนี้ไนท์ หมดละ
อันไหนมีป้ายอยู่พี่เอาไปใส่ ป้ายพรก็ใส่พร ใส่พร อันไหนมีป้ายอยู่พี่ใส่ให้หมดเลย
ไม่มี
มีโอเคพี่กดตรง
ไม่มี
กระดานพี่เดินไปใกล้กระดาน
กระดานทางนี้ปะ
ข้างหลังข้างหลังไม่ขวามือข้างหลัง ตรงเมื่อกี้พี่ตรงเนี้ยเออตรงนั้นแหละ บนกระดานอ่ะ
ทางขวามือออกทางนี้
เออบนบอร์ด แต่ว่าลูกคนนั้นอยู่บนกำแพงเดียวกันและบิชอปไม่อยู่กัน ควีนกับลูก อยู่ตรง
อยู่ตรงข้ามกัน ควีนกับลุกอยู่ตรงข้ามกัน ไนท์กับ อะไรนะ ไนท์กับลุก
ไหนกับลูก
อยู่วันนี้กำแพงเดียวกัน
ใช่ก็ใส่หน่อย
ลองใส่ลุกไปก่อน ลุกใช้ไปก่อน แล้วก็ ควีนนะ
ใส่ควีนตรงข้ามลูก
อ่า
ใส่ควีนตรงข้ามลูก
ควีน
แล้วก็ควีนกับบิชอปไม่ได้อยู่ติดกันก็ใส่บิชอปไปตรงข้ามควีน
บิชอปบิชอปอยู่ตรงข้างเอ้ยอยู่ตรงข้ามกับควีนนะ ถ้าอยู่ติดกัน
ใส่ใส่
ก็อยู่ตรงนี้บิชอปอะ
ใส่ซ้ายใส่บิชอปตรงนี้
สุดท้ายก็ใส่นี่ คิง
ใช่
อ๋อ
โอเค
ไหนพี่
อีกนิดเดียวนะเอดา
ตอนผมทำครั้งแรกผมทำเป็นชั่วโมง
<laughs>
มึน
จริง อีกนิดเดียวนะเอด้า
แล้วก็ต่อไปเตรียมสู้บอสพี่
ได้เลย
แล้วพี่ไปไหนอะ
ไปทางไหนนะพี่กำลังหลงทาง
เมื่อกี้ทางเมื่อกี้
นี่เนาะ
ข้างหลัง
อ๋อคือมันเปิดอันนี้ใช่ไหม
ไปข้างๆกันนะพี่พี่เตรียมของก่อนไหม
มีอะไรวะเดี๋ยว ยา อืม
แต่ถ้าพี่กะจะใช้บีจีมันก็ง่ายแหละ
ใช่
มันก็ไปเลยพี่ ถ้าพี่กะจะใช้บีจีอ่ะ
ได้เลย มันแล้วปืนไฟนี่มันไม่แรงเหรอวะหรือยังไง
ส่วนใหญ่ไว้เผาไอวี่พี่
อ๋อ
ตัวต้นไม้
อันนี้คืออะไรนี่
สมุนไพร ไม่ถ้ามีบทสมุนไพรสีเขียวด้วยมั้ง
อืม
พี่เดินเลยสมุนไพรสีเขียว
มีใช่ไหมเอานี้ แล้วก็ผสมเลยแล้วกัน
เข้าไป สวิตช์ข้างหลัง
ซื้อข้างหลังนี่อ่ะ
ซ้าย แต่ตู้นี้เรืองแสงอะพี่
โอเค ปรับเหมือนเดิม
กลับไปโดนขีดแดง
อืม
ปิดอันที่สาม
อืม นี่ ผสมได้กัน อุ้ยเฮีย ตกใจ ใช่พระเจ้าอะไรวะเนี่ย
อันนี้ต้องเดินต้องฟังเสียงแล้วเดิน ถ้าไม่งั้นมันจะโดนมีดไม่ก็พี่เห็นประตูเหล็กข้างหลังพี่ไหม
ตัวเหล็กเป็นไงทีนี้
เนี่ยพี่ไปเดินอยู่ขอบขอบประตูอะอยู่ขอบขอบประตู
อ๋อฮะประมาณนี้อ่ะ
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง ตรงนั้นแหละตรงเนี้ยถ้ายืนนี่ยังไม่โดน
อ๋อ ก็ทำไงกับมันไอ้
พี่หันหน้าเข้าประตูเหล็กไปเลยหันหน้าเข้าประตูเหล็กไปเลย
อ่ะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องวิ่ง
โอ้ย
เดี๋ยวมันก็เดินมา
นี่เป็นเทคนิคที่รู้มาจากพี่เบ
นั่นเลยโอ้ย
มันพังประตูพอประตูพังพี่เดินสวนมัน เดินสวนมัน
มาแล้ว
ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
เออยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย ไอ้ดูฟิต ชื่อแม่งเลยละกัน
มาตา
โดนยิงฮิตอยู่ใช่ปะดูฟิตเนี่ย เปลี่ยนชื่อแล้ว <laughs> เปลี่ยนชื่อแล้ว
ต้องไป
ดูฟิต หนีไปก่อน
กดสวิตช์กดสวิตช์ มาแล้วพี่
เอาว้าว โอ้ยว้าวใส่หน้ากูเลยยังไงล่ะ เอ้ยโอ้โห
คิวก่อนพี่
แป๊บแป๊บแท็บก่อนอิฟก็โอ้โหมันลุกมาแล้วมันซ้ำมันอัด
อัดมุม
เอออัดมุม เฮ้
อ้าวเปลี่ยน
อ้าว
นี่คือเปลี่ยนไปหมดชุดเหรอ
พี่ไปกดเปลี่ยนเป็นโหมดช่วยเหลือ
เออ มันก็จะง่ายใช่ไหม
ง่ายมาก
มา หมดช่วยเหลือก็เล่นได้ไม่มา
ๆกดสวิตช์พี่ กดสวิตช์กดสวิตช์
ได้กดนี่ ก็คือเราต้องไปทางไหนต่อ
ก็ต้องสู้มันตรงนี้หน่อยแหละพี่
ระเบิดแฟลช
ถ้ามันลุกขึ้นมาพี่แฟดใส่มัน
ได้
แฟด
อืม
กดสวิตช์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 
แกเสร็จฉันละ
เออแกเสร็จฉันละ
ลุกก่อนแน่เลย
อืม เอ้ย
ทีเดียวตาย
โอ้แล้วมัน เป็นหนักกว่าเดิมใช่ไหมเนี่ย โอ้ my god
คงเจอกันเป็นครั้งสุดท้ายนะ
เอามาทำไมวะเนี่ยตอนนี้ เก็บไปก่อน
ตามทางมาพี่
เรา
เนี่ยทางนี้เดินได้
ก็ไปกันทางนี้ต่อ
เอาไปช่วยเอดา
เอดา
เปิดประตูซ้าย
คันโยกไงนะ นี่เน่
ใช่
เอาละ cutscene เก่ง cutscene ละ
เอดา คุณอยู่ไหนเอดา
ทางนี้
เอดา เมื่อกี้ผมเกือบคิดว่าคุณ
ฉันเอามันไม่ออก
ไม่รู้ถ้าผม
ลงมือเถอะฉันเดินแบบนี้ไม่ได้
ก็ได้ คงจะเจ็บหน้าดู
เอ้า
รอเดี๋ยว
ฉันทำเองได้
แค่อยู่เฉยๆโอเค แล้วเราจะเอาไงต่อ
รีบไปจากที่นี่ซะ ตอนที่นายยังทำได้
ผมทิ้งคุณไม่ได้หรอก ไม่ใช่แบบนี้
เออ
นายไม่เข้าใจ สถานการณ์มันแย่กว่าที่ฉันคิดไว้
คุณสลัดผมทิ้งไม่ได้ง่ายๆหรอก คุณปกป้องผม ตอนนี้ตาผมบ้างแล้ว
ไม่อยากรู้ว่าเรานับคะแนนกันด้วย
ก็บาปผมไว้
อย่าได้ใจนะคุณน้องใหม่
ก็ได้แค่อยากช่วย เดินระวังระวังนะ
นายอยากช่วยใช่ไหม เราต้องไปที่เนสต์
เนสเหรอ
ห้องวิจัยของอัมเบรล่าอยู่ข้างใต้เรานี่แหละ แอนเนตหลุดปากออกมาตัวอย่างไวรัสเก็บไว้ที่นั่น นายพร้อมไหมล่ะ
ตารางงานผมว่างพอดี
มาเถอะ เรามีงานต้องทำ
มีตารางงานด้วยเหรอ
ครับคุณผู้หญิง
<laughs>
รถกระเช้าจะพาเราลงไปยังเนส สายรัดข้อมือคือตั๋วของเรา
เยี่ยม ได้มาจากไหน
ยืมมายังไงก็เถอะเราใกล้จะถึงแล้ว
ทำตัวเป็นบอดี้การ์ดหน่อยเลออน ใช่ไหมเลออนต้องเป็นบอดี้การ์ดที่ดี
เนี่ยช็อตนี้ผมเดินกระเพกข้าง
<laughs> เอดาก็กระเพก
ผมเดินกระเพกข้างนี้ได้
<laughs> อะไรกระเพกไปด้วยกันนะนี่อะไรเนี่ยมีดหรืออะไรมีดพก
มี
เก็บไป
เจอช็อตบอสเมื่อกี้หนูตื่นเลยพี่
โอ้โห
อ๋อนี่คือผมก็จะหลับอ่ะ
จากง่วงๆตื่นเลย
พักกันก่อนไหม พักกันก่อนไหม
พักพัก
ไปเนสก่อนก็ได้พี่
เออไปเนสก่อนนะ
ไปเน
ไปเล่นก่อน
อ่า
สก่อนก็ได้นิดเดียว
ได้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 
ขาบ้านี่
เป็นไรหรือเปล่า
ผมช่วยพยุงนะ
ไม่
เออ
ถอดส้นสูงออกไหม
นี่ทำให้ฉันรู้สึกแย่ลงอีก
ไม่ได้เดี๋ยวไม่สตรอง เจไม่สตรองเดี๋ยวเจไม่ฮอต
เมื่อไหร่นายเป็นไงบ้าง
แย่กว่าที่เห็น
ไม่ต่างกันเลยเกือบตายด้วยกันทั้งคู่
แย่กว่าที่เห็นแต่เดินชิวจัง
อืม ตอนหน้าไม่เห็นเป็นไรเลยขนาดวิลเลจยัง น้ำใส เขาเรียกว่าน้ำแล้วนะไอ้ที่มันหิวได้หิวแขนได้เนี่ย
ทำประเชง
รถนั่นจะพาเราไปถึงจุดหมาย
เออไอ้น้ำมาเชงเนี่ย
มันไม่ใช่แค่หิวได้มันต่อแขนได้ด้วยพี่
ใช่
มันฟื้นฟูเซลล์ตายได้พี่
อืมโคตรโหดเลย
เซลล์ที่ตายกลับมามีชีวิตโคตรเทพ ต่อแขนแล้วก็ดิกได้นี่สุดแล้ว
อืม
สุดๆแล้ว ต่อมือ
ต่อเส้นเลือดได้ด้วยอะคิดดูดิ
นี่อาจเป็นการเดินทางเที่ยวเดียว เพราะงั้นเตรียมตัวให้พร้อมนะลีออน
นั่นแหละ หามประเชง
เตรียมตัวให้พอ
ฟื้นฟูฟื้นฟูได้
ตับไปแล้วเรียบร้อย
<laughs> ไม่ฟังก่อนแล้วจังหวะนี้ เลออนบอกไม่รู้กูสับไปแล้ว
รู้ไหมผมคิด
แล้ว
อะไรไม่รู้
ยังไง
ก็
แต่ซนไปแล้ว
ผมไม่อยากรอให้ FBI บุกอัมเบร่าและจัดการพวกมันเพื่อความยุติธรรม
อืม
ฉันเข้าใจ แต่พูดกันตรงๆ นายไม่ได้เข้าร่วมภารกิจนี้อย่างเป็นทางการ
แล้วก็เลิฟซีน
นี่เป็นคดีของรัฐบาล
อืม
เมื่อเราได้ไวรัส G มาแล้ว ฉันจะต้องนำมันกลับไปเอง เฮ้ ลีออน เชื่อใจฉันไหม
แล้วคุณเชื่อใจผมไหม
บอกตามตรง ถ้าฉันไม่เชื่อใจป่านนี้นายตายไปแล้วล่ะ
ก็จริง
ฟังนะ ฉันคิดว่าอาจจะต้องให้นายช่วย และถ้าฉันคิดถูก ถ้านายได้ไวรัส G มา ฉันมั่นใจเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมืองนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก
เอดา
ไม่มันเกิดขึ้นทุกภาคเลยเอด้า
คุณพูดเองว่านี่ คือคดีของรัฐบาลทำไมผม
ลีออน
อืม
ถึงไม่มีสิทธิ์
จากคนละไวรัส
ดูฉันสิ ฉันหมดสภาพแล้ว
ภาคภาคภาคหกก็นีโออัมเบล่า
ถ้าจะจบภารกิจนี้ได้นะคือความหวังเดียวที่ฉันมี
ไอ้ไวรัสผุดขึ้นมาเป็นเห็ด
คุณเอาไว้ไม่ได้ถ้าเกิดอันตรายกับคนถ้าคุณต้องการให้
อื
ผลล่าสุดไลแคน
ม
อืมเจอลามูน
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องห่วงฉัน
นี่แหละเหตุผลที่ลีออนปกป้องเอดาในภาค6
ฉันต้องจบเรื่องนี้ให้ได้ และฉันอยากจะเจอนายอีกครั้ง
ใช่
<laughs>
มีอีกหลายอย่างที่ฉันอยากจะทำเชื่อใจฉันนะ
ปกป้องตัวปลอมเลยแม่งประเด็นอะ
ขณะนี้ได้มาถึงเนสแล้ว
เออ เหมือนแบบอารมณ์ลืมชุดเอดากระทันหัน
ไปเถอะ
มันก็ไม่รู้หรอกไงว่าชุด
ได้โปรดเรามีเวลาไม่มากแล้ว
จะเป็นยังไง
นายต้องใช้นี่
โอเค
ลีออน ฉันหวังพึ่งนายนะ
ผมรู้
แค่ปวดหาย
อ๋อได้สารรับข้อมูลแล้ว โอเค นี่มัน auto save ป่ะเนี่ย ตรงนี้
ไม่หรอกอะ แต่ข้างในมีที่เซฟ
ข้างในมีที่เซฟ
ข้างในไหนไอเนี่ยนะ
ไม่ไม่ไม่ในเนส
ด้านในในนี้
ข้างในนี้
ได้เลยได้เลย เนสเนซี่
เนสซี่
เนซี่ นี่ไม่ต้องไปดูเนซี่อีกแล้ว
เพื่อความปลอดภัย กรุณาอยู่ห่างจากประตูจนกว่าจะเปิดเสร็จสมบูรณ์
ห่างมาก
เพื่อความปลอดภัย
ห่าง
ห่างมากเลย
กรุณาอยู่ห่างจากประตูจนกว่าจะเปิดเสร็จสมบูรณ์
มาก
ตูสามชั้น
เพื่อความปลอดภัย กรุณาอยู่ห่างจากประตูจนกว่าจะเปิดเสร็จสมบูรณ์ ยินดีต้อนรับสู่เนส
ห้องซ้ายเซฟ
ขอให้มีความสุขกับการเยี่ยมชม
ไอ้ยห้องข้างหน้า
ห้องข้างใน
ซ้ายมันห้องอะไรวะ
เอาละ
ซ้ายซ้าย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ที่ไวรัส
ขวาขวา
ไม่ใช่
ไหนกันนะ
ขวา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 ซ้ายซ้ายซ้าย ใช่พี่ตรงนั้นแหละ
หัวมุมก็ต้องบอกหัวมุม โอเคมาเราไปพักกันดีกว่า พี่ก็หิวละไปหาอะไรกิน ไปไปไปเจอกันเจอกัน
อย่าครับ